เติมมาเตรียมตัวได้
ตลอหนามบินล่างมีเคสหนึ่งอ่ะ
เพื่อนหลุดกระดาษกลางอีกแล้วนะ
ที่เดิมนะ
ไฟอ่ะ
ใครเป็นคนหลุดอ่ะ
ก็จังอ่ะ
ผมไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเพื่อนรอดแล้วเพื่อนรอดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยน่ะไอ้วิเชอร์เนี่ยเกม
ไอ้เคสเข่าค่ายทหารเคสหนึ่งนะมันแช่บนหลังคา
ขึ้นได้ยังพี่
กำลังขึ้นอ่ะ
เออเอใครมึงวันนี้ไหนมึงนี่มันเคสล่าสุดเห็นไหม
ไอ้เคสล่าสุด ทางไหนพี่บ้านผีเหรอ
จะไม่ได้
ตึกเลยบ้านผีบ้านผีบ้านผี
ไม่ใช่บนตึกเลยคิว
รู้ละ
คิวเสือไปนู่นคิวนั่นน่ะไปได้คิวเห็นไหมมันไปแล้วมัน
ไม่พี่จาขับกูไม่ใช่คนขับ
มึงเห็นไหมข้างหลังครับพี่จาเสือไปบนตึก
ถึงเลยโบ๊ทแป๊บนึง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยกูเจอเคสหนามบินล่างกูเจอเคสหนามบินล่าง
ไม่ไอ้โจ๊ก
ครับกำลังไปทางตัว F ตัว F
ไปไหนต่อ
ไปทาง บ้านแฟงกินมาทางโบสถ์หน้าบ้านมาตรงจุดขายยาไปทาง หลาดส้มหลาดส้ม โอ้ เอสดำ
อยู่ไหน
ไปทางเดี๋ยวหาที่
เดี๋ยวเหรอ
ไปกลางทางผ่านร้านหรูกลางไปกรุ๊ปใหญ่หลาดกลางกรุ๊ปใหญ่หลาดกลางไม่ไปไฮเวย์ไปไฮเวย์แทนไฮเวย์กำลังไปทาง ตึกลุง
ฮัลโหลกูเฮียกดวอลไม่ได้ลืม
ขึ้นเลี้ยวไปทาง
ได้ไหมมึงไปได้ไหม
กูไล่อยู่เพื่อนแป๊บนึง
หลังจ้าอยู่ใต้แล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยโทษว่ะ
ไอ้รูไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ต้มมันอยู่บนไฮเวย์
กูไปอยู่กำลังไปเลย
เที่ยวด้วยนะครับ
ตัวที่น้องชาย
มาละ
พี่บอลกูเหลือ10 วิอ่ะ
มึงก็ดูเอาว่าใครช่วยกับตลอสุดหล่อ
เวลาพอดี
โอเค
เอ้ยกูช่วยรู้ได้นะกูช่วยรู้ได้นะ
เราอะเคสหนึ่ง
เจอเหลือ10 วิไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยรู้เหลือ10 วิกูช่วยไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตามอยู่ไหมตามไหม
วันดูอยู่
อยู่ตามอยู่โบ๊ท
โอเคกำลังจะเติมมันมุ่งหน้าทางไหน
ฮะไฟไม่รู้อ่ะไอ้แต่เพื่อนเราก็รอดเยอะอยู่
บ้านไอ้
วิเชอร์ลากเกมเยอะนะ
บ้าน MK บ้าน MK
กูโดนลาก4 รอบอ่ะมึงคิดดูอ่ะกูโดนลาก4 รอบ โดนลาก4 รอบรอด4 รอบ รอด4 รอบอ่ะน้องชาย
โบ๊ทมาบ้านเก่าเลยเจอเลย
เออกูรอด4 รอบอ่ะโดนลาก4 รอบ
กรอบเขาอยู่ไฮเวย์สะพานหัก
เจอแล้วพี่เจอแล้วตามพี่
แถวบ้านไม่
จะไปพาวเหลือไปพี่
เคสอะตอนนี้เราอุ้มกี่เคส
ไปพี่อะไรพี่ไปพี่เลย
กูก็ไปหาเคส
มีอาคันเหรอพี่ทำไมตีบ้านหรอมีปะ
ทางไหนไปทาง
ไปตีไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
หนีไม้แรกหนีไม้แรกพี่โบ๊ท
หนึ่งแตกหนึ่ง
ที่ไหนหมีเลย
เอา MK มันขับมันกับ MK นี่
อันนี้ต้องใส่เพลงแล้วเธอมาได้ทันเวลาพอดี
เอออะไรอ่ะ
อยู่ข้างหลังพี่
ก็เสียวเลย
ต่อหมีที่ไหนต่อ
เล่นให้เล่นให้บ้านเก่าเลยจ้าบ้านเก่าเลย
ไม่กูอ่ะเป็นคนบอกตำรวจตำรวจครับตำรวจมันจอดนิ่งไงกูบอกว่าตำรวจครับสนามบินล่างมีเคสแล้วตำรวจไม่ก็ตามกูมา
สะพานเหล็กสะพานเหล็กไอคิวสะพานเหล็ก
ตำรวจไม่ขับตามกูมา
ถ้าพี่ไม่ลงมาศพผมเตือ
แต่ยิงแม่งไม่ก่อนเลย
เออตอนแรกอ่ะกูจะดึงแล้วแต่ดึงไม่ติดเลยกูเลยดึงรอบสอง
ร้านสภาคิวร้านสภาร้านสภา
เอ้า กูแดกยากันทำไมอ่ะ
ไปตอนนี้กูอยู่หน้าบ้านเลย
ความมันความ
ไอ้กูแดกยากันทำไมเมื่อกี้
ชนรถออก
เพื่ออะไรอ่ะ
ขึ้นรถมันถ้ามันซ่อมขึ้นรถมันลงคนนึงล็อกรถด้วย
มึงอยู่เคสเดียวกูปะเนี่ย
คนละเคสไล่เหี้ย
ไอ้ร้าน
ต่อ
สวัสดีครับคนดูเดี๋ยว
พลอยมาท้ายเลยพี่พลอยมาท้ายเลยคนอื่นเล่น
หมีจะได้หมี
ได้ตัวหลุดได้
มึงต้องลงแล้วแท็กกูแล้วอย่างเงี้ยต้องช็อต TikTok หน่อยละ
มันตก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 เอ้ยมัน
เพื่อนเราเอ่ยรัวๆแล้วไอ้เหี้ยแปลว่า10 วิก็คือแบบของมึงก็คือแบบเริ่มเอ่ยเลยอะ
กูเอง
แล้วมึงเอ่ยมึงเปิดหัว
ผมน่าจะเออคนแรกอะ
มึงเปิดหัว
มา
เห็นปะเห็นตัวปะ
กับน้ำแล้ว
ใต้น้ำ
อันหนึ่งน้องพี่ซ่อมรถ
ไม่ใช่ว่ายสูงไปข้างบนเหรอ
พี่มีข้าวปะ
ที่อยู่ตรงอยู่ตรงฟอร์ด
มา
ข้าวหน่อยข้าวหน่อย
ตรวจมาไป เดี๋ยว โอ้ยิงน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
รู้ไหมทำไมกูรู้ว่าตึกนั้นขึ้นยังไงไอ้ยี่แม่งเขินตอนกูลากมันลากกูไอ้อะ
อ๋อเออมึงก็จำมานะเพียงมันก็ขึ้นตามแม่
เออก็ขึ้นตามมานะกูก็หาดู เดี๋ยวพี่ไม่ค่อยถนัดเลยว่ะไอ้เหี้ยเป็นไร
เลิกยิงเลิกยิงปล่อยวัดปล่อยวัดไม่งั้นตัวมันจะแค่
แบบไว้ปืนช่องหกแบบพอมีไม้เข้ามาปุ๊บสล็อตกูไม่พอเลยอะ
เอาดิ
เออมันแบบมันไม่รู้จะไว้ช่องไหนอะ
พี่บวก5วันนะพี่พี่วัด
ไม้บวกปกติ
ไม่มีเหรอเอ้ยปืนอ่ะ
ปืนบอก5ดิ ไม่บอก5กูไม่ไล่อยู่ละ ไล่ไปมันเสียเปล่านะไม่บอก5
โหมด ไม่
นี่เคส
ถ้าเรามันทำไมไม่เคย
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยปล่อยกูเล่นไป
หลุดไงหลุดเรื่อยๆเอ้ย เดี๋ยว
รถออกดิ
เอ้ยเคสตรงนี้กูรู้อยู่แป๊บนึงนะ ขอแบบปืนกลนะน้องชาย
ได้พี่แต่กูมุมว่างอ่ะ
ก็กูน่าจะรู้อยู่
มาเดี๋ยวผมอุ้มเองพี่ผมอุ้มเอง
มึงรอ reset ก่อนมึงรอ reset กรุ๊ปก่อนแล้วค่อยเข้าบ้านพร้อมกันเราไหวมึงรอ reset กรุ๊ปก่อน
ยิงไว้ยิงไว้
เข้ามันอยู่บ้านหมดเลย
เออเราไม่เข้าบ้านเราไม่เข้าบ้าน
พี่วัดแล้วกูเพิ่งออกมาแกพี่วัด
กันมันดิ
อะไรมันอยู่บ้านอะไรวะ
กรุ๊ปใหญ่มันอยู่บ้านเรา
กูเพื่อ
เออดีแล้วที่เราออกมา
พี่ใจยังไม่ขึ้นมาหรอ
อ๋อมันอยู่ตึกอันนั้นตึกผับ
ได้แม้กระทั่งไอ้อากิระจุก
ไปข้างบนวะเนี่ยพี่
เข้าใจพี่
นะแป๊บนึงนะไอ้นับคนไหนคาร่าในวอลมีเท่าไหร่อุ้มกี่คนตอนนี้ใครอุ้ม
ไอ้เหี้ยไม่รู้กูโดนไล่อยู่เขาหน้าบ้านเนี่ยแป๊บนึง
ออกมาหนีออกมา อุ้มใครอุ้มกดวอลค้างหน่อยใครอุ้มกดวอลค้าง คนยอที่เหลือมารวมไหมนี่ที่เหลือมารวมกัญชามารวมตรงกัญชาก่อน
ไอ้เหี้ยผิดคน
มารวมกัญชาเดี๋ยวค่อยไล่
แล้วเสียคุณเคสตรงนี้พอดีมึงอุ้มเพื่อนกูปะเนี่ยน้อง
จะอุ้มยังไงหรอเคสเดียวเองนะ
อะไรนะ
ไว้ก่อน
ผมอุ้มอยู่เคสเดียวเนี่ย
พาตีนไว้ก่อนก็ได้
ไอ้เหี้ย
ที่เหลือรวมไอ้นี่นะ
เพื่อนเราไม่สะกดแบบนี้พอดีเลย
เข้าบ้านพร้อมกันรอ
พี่ย้อนเห็นปะ
ออกมาแล้ว
เคส
มันอยู่ไฮเวย์ตึกแดง
เออไม่เป็นไรมารวมที่ไอ้นี่หนีไปคาร่าหนีไปเรื่อยๆดึงไว้เดี๋ยวพวกกูรวมก่อน ไอ้รวมที่เก็บกัญชานะทุกคนได้ยินนะมาให้หมดเลยในวอไม่ต้องไล่เคสเดี๋ยวเพิ่งเคลียร์กันก่อน
ผมให้ห่อเลยไหม
ยัง
คาตีนไว้ก่อนคาตีนไว้ก่อน
ลง
มันเคยมีคนเอาศพมาแอบตรงนี้กูจำได้
ก็ต้องเริ่มเดียวเห็นแม่งเอามาใส่ซอกเนี่ยไอ้เหี้ยผมนอนเปื่อยเลย ใช่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยขับแปลกๆนะ
โอ้โอ้โอ้ยเหี้ย รถแม่งเบาจัดเลย
คุณเนี่ยพอ
รถศพกูแค่นั้นแต่คนนั้น
ใครอ่ะสีดำ
ซ่อมรถกัน แล้วก็เท่าไหร่ล่ะครับพี่
ก่อนมันขึ้นช้าจริงเหรอพี่ช้ากว่าวัดอีกนะ
สกอร์
เข้าบ้านมา
ไอ้มา
6-7มั้งไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ ประมาณนั้นอ่ะ
มารวมที่กัญชามาใครพารถมาแล้วรวมตรงกูก่อนมา
เชื่อบอก
ไม่เป็นไรฟังกูไม่เป็นไรมันมีเป็นตรงกัญชาอ่ะ ใครที่เอ๋ออยู่อ่ะใครที่เอ๋ออยู่อ่ะ ตอนนี้ที่หนีกับใครวะ ถ้าเฟรม
ที่เอ๋ออยู่ใครที่เอ๋ออยู่ในตู้กดวอลรัวๆได้ปะ
มันทำไม่ได้มันไม่เห็น
ไม่แต่มันได้ยินเสียงไง
ตอนกูเจอมึงนี่มึงเหลือกี่วิวะน้อง
10 วิพี่ประมาณ10 วิอ่ะ
ทำดักแชทดิพี่
ตอนเจออะนะแบบตอนขับรถเจอนะ
0193
ไม่ตอนขับรถเจอเหลือ50
โทรศัพท์ในตู้แล้วส่งความมาที่เหลือมารวมตรงบ้านปาเต้น
แต่กลางจะวิ่งลากอ่ะพี่เอ้ยเติมมันแน่เลยนะ
มีรถระเบิดด้วย
มา
พี่วอสเห็นศพพี่วอสข้างหลังเห็นแล้วพี่วอส
ส่งโลมานะ
เอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โลมาหากูพิมพ์มาด้วยว่า
น้องพี่มาช่วยน้องแล้ว
มาได้ทันเวลา
ที่เหลือมารวมกันช้า
แล้วกูได้เฮียที่แทน
ยังไม่มากดวอลหน่อยกูจะรวมแล้วกูจะรับเพื่อนเต็มแล้วเข้าไปเรียกันบ้าน ไม่คาตีนไว้ที่เหลือไม่ต้องฟังกูนะไม่ต้องไล่เคสตอนเนี้ยถ้ามึงไล่เคสมึงเสียเปรียบยากันไม่มีมึงมารวมตรงกันชาก่อน
โง่จัดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหมา
มาหรือยัง
มึงลากยังไงมันชนปั๊มวะคุย
เซตโอซี
เอ้ยมึงไอ้แชงมานี่แชงมานี่แชงมานี่
รออยู่
เดี๋ยวกูลากเองเดี๋ยวกูลากเองเอามา เหี้ย
พี่
แป๊บนึงมึงดึงศพมาเลยดึงศพมาเลย
เอายากันไปดิยากันไปดิเอายากันไป
จังหวะพี่บอกให้เอาศพไปซ่อนมึงก็เอาศพไปซ่อนแล้วมาช่วยเพื่อนไฟบ้านนะ ไม่เวลาไฟบ้านมึงฟัง
มึงมีรถปะมึงมีรถปะ
ไฟบ้านใช่ไหม
เอ้ยรูรอก่อนรูรอตรงนี้ได้ปะ
บางส่วนเล่นบางส่วนนะถ้ามันอยู่บ้านนะ
กระดาษได้ไหมมีรถกระดาษปะ
เติมผัดกันไปเยี่ยมล็อกบ้านด้วยนะ
เดี๋ยวเอาให้
ไม่มีว่ะ
เอาเลยก็ได้ไปเดี๋ยวไป
รีบมาใครยังไม่มาอีกกดวอหน่อย
แป๊บนึงกูได้ตัวหลุดมันมาตัวหนึ่งด้วยช่วยเพื่อนได้อีกหนึ่งแป๊บนึง
กูบอกว่าเลิกช่วยเพื่อนก่อนอย่ากันเพื่อนรอบนอกมันคนอื่นมันเล่นไม่ได้ถ้ามึงไม่เซ็ตกรุ๊ปใหญ่มันเข้าบ้านไม่ได้มันจะหลุด
กูรู้แล้วก็คือกูเพิ่งได้มาเพื่อนกูต้องพามันไปเผาก่อน
ไอ้
มันอยู่ในเมืองนะ
ไอ้บอสมึงมาพาทะเลทรายบอสมาพาทะเลทรายเลยบอสได้ยินกูปะ
โอ้ต้องรับสองคนเนี่ยไอ้เหี้ยรถกูนั่งสองเพื่อนมึงต้องไปรับไอ้รูได้ปะ
มันแทงกันมาดิมึงแทงกันมาดิ แทงกันมา เลย
ไอ้รูมาดิไอ้กูแทงดิ